สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่ในช่วงของ สองล้อรีวิว วันนี้พี่ตีมี HONDA Forza สามร้อย นะครับ ปี สองพันสิบเก้า มานำเสนอ รถคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียงหลักพันเท่านั้นนะฮะที่สำคัญเป็นรถใช้มือเดียว สีสวยสภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ อยากทราบว่ารถคันนี้จะวิ่งมาเท่าไหร่แล้วสวยยังไงมาชมมา นี่เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา หกพันหนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับรถใช้มือเดียวนี่มีบาร์จับนะครับจาก Motowolf นะฮะนี่จับ จี พี เอส นะครับใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆได้มากมายนะครับชุดสีต่างๆสวยงามครับ ประกับไฟฟ้าครับเดิมๆตรงสือไม่มีเรือนรางเลยนะครับปลอกแฮนด์เดิมนะครับตุ้มปลายแฮนด์เดิมมือเบรกฝั่งซ้ายเดิมนะครับแล้วก็มือเบรกฝั่งขวาเดิมไม่มีคดไม่มีงอนะครับประกับคันเร่งตรงสือไม่มีเรือนรางเห็นไหมครับ นี่ ชุดคอนโซลตรงนี้นะครับตรงสื่อไม่มีเรือนรางเลยนะครับเห็นไหมฮะสวยเหมือนใหม่นะครับเบาะนั่งเดิม เบาะนั่งเดิมสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับที่จับกันตกด้านข้างก็แทบไม่มีรอยถลอกเลยสภาพสวยเหมือนใหม่จริงๆแม่ หกพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรแท้ก็จะแบบนี้นะฮะ อ่าชิวหน้าไฟฟ้านะคันนี้นะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้า ไฟด้านหน้าครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี สวยงามมากๆนะครับไม่มีรอยหินนะครับ อ่าบังโคลนหน้าครับไม่มีรอยไม่มีแตกร้าวนะครับ ยางหน้านะครับเต็มเต็มยางหน้าเต็มนะครับขอบล้อด้านหน้านะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับไม่มีรอยหินเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ชุดแฟริ่งชุด คอนโซลด้านในต้องบอกว่าแนบสนิทชิดทุกจุดจริงๆเนียบมากๆนะฮะนี่ด้านข้าง นะครับชุดสีด้านข้างเดิมไม่มีถลอกนะครับ นี่พักเท้าฝั่งขวานะครับไม่มีลอกล่อนเห็นไหมครับนี่โอ้โห ด้านข้างดูชุดสีด้านข้างนะครับแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับพักเท้าด้านหลังเดิมนะครับแผงเครื่องเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีรอยล้มนะครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมอยู่เรามาฟังเสียงท่อกัน นี่ รอบเดินเบานิ่ง อัตราเร่งดี นะครับเครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดเลย นี่ฮะ อัตราเร่งดีนะครับนะคันนี้ยังคงเป็นโช้คหลังเดิมนะครับ อ่ะจานเบรกด้านหลังครับเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะยางหน้าหลังเดิมติดรถขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับ อ่าบั้นท้ายเดิมไฟท้ายเดิมนะครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะมาฝั่งซ้าย ในส่วนของฝั่งซ้ายนะครับฝาครอบเครื่องต่างๆเดิมนะครับไม่มีถลอกนะครับไม่มีล้มล้มแปะนะฮะดูได้เลยดูความเนียบความสวยของเขานะฮะ ชุดสี ฝั่งซ้ายครับ ไม่มีถลอกนี่แทบไม่มีรอยเลย นะครับทุกยา ชุดยางนะครับสำหรับวางเท้าก็ไม่มีลอกล่อนนะครับ แผ่นยางต่างๆอยู่ในสภาพที่เนียบสวยงามชุดสีสวยทั้งคันถ้าไม่มีที่ตินี่ ด้านหน้านะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ แนบสนิทชิดทุกจุดนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์ด้านหน้าจากนิชชินนะครับ มาดูที่จานเบรกจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า HONDA Forza สามร้อย คันนี้บอกเลยว่าสภาพแบบนี้มาไม่บ่อย แล้วมาอยู่ไม่นานแน่นอนใครหาอยู่สำหรับคันนี้สีนี้สภาพแบบนี้ต้องมา Thundersuperbike พระรามห้าเท่านั้นเราคัดรถสภาพทุกคันเลขไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ